อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆที่เราทำความดี แต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความเร่าร้อน นั่นถือว่าเราใช้หนี้กรรมเข้าไป ชาตินี้เราไม่ได้ทำเขาชาติก่อนเราคงทำเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนนี้ก็ไปตามอัธยาศัย ใครเขาจะด่าเราก็เฉยยิ้มเพราะเราไม่ได้มีโอกาสใช้หนี้แล้ว ใครเขาจะนินทาเราก็ยิ้ม เขาจะแกล้งก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดี ท่านนอกจากนั้นก็มีจิตน้อมในความเมตตา ว่าโอ๋หนอคนทั้งหลายเหล่านี้ ทำไมจึงได้โง่อย่างนี้